ป๊อด
โอ้ เห็นตัวหัว
งาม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 น้องนี่ไอ้ดีนะจ้านี่
นี่ ไงคูไงคู ไงคู
นี่
ตัวใหญ่เสย นี่ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมพบกับฝนเสาเดือนอีสานมานาพะลุยครับผม วันนี้พอกัน อยู่ทงคือเก่าเนาะ
ค่ะ
เราบังกบง่ายด้วยครับผม หมายเดิมพี่น้องอำเภอลำดวนเนาะ
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับผม คุณบ่ฝนเสาเดือนนะครับผมวันนี้สิมานบ่เนาะ ครับผมอยู่ในกันเลยครับผม พอแล้วไงนึงครับผม
ถุงมือก็บ่ได้ใส่มา ขุดกระปูจนเปื้อนหมดล่ะ ไห้ ไห้
เห็นบ่
แม่นบ่ล่ะ
เห็นบ่เนี่ย
อู้ อู้อีหลีกบ
เห็นบ่ โอ้เนี่ยบ่เห็นเลย
เปื้อนหมดแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ โอ้ตัวงามตัวละ
งามจ้ะเอาเลยเนาะไอ้
เอาเลยครับมัน ตัวนี้แห่งงานครับผม
นี่
หาจนว่า
หาจนว่า
เป็นสิบไงห้อยออก กำลังพอตัวเดียว นี่ห้อยออกหลายครับ
เบิ่งขุดกระปูมา
โอ้ โหเดือดกูจะมันหลาย
กระปูก็เข้าเดียวเลยค่ะนี่ตื่น
นี่มันเป็นแดดแห้งเลย
ว้าว
ตัวนี้แห่งมันครับผม
แหกน้ำจ้า ว่า
แมนปล่อยไงหนึ่งแล้ว เอาอันนั้นซับกูว่าแต่บ่แมน ว่าแต่คอยกระปู
โอ้ตัวงามตัวได้ โอ้ย
โอ้ยเลยใจห้อยกบกบหลายแห้งแต่ว่าหาบ่เห็นบ่เป็นดินทราย
โอ้บ่ได้อิหยังดอกไอ้เอานี่นะนั่นไอ้
นี่ปั๊บปั๊บปั๊บ เอาเอาเอาหายล่ะคุณรอดดักแล้วคุณ เอาเอาเอา นี่นี่หูจักวงเดือนหน่อยไปแล้ว
เย้
นี่ <laughs> รอดดักพุดเลย
โอ้บ่ทันได้เฮ็ดหยังค่ะ
โอ้ เต็มสองถึงไล่คุบเลย
นี่จ้ะ บาทสองก็ได้แลนะลูก โอ้เต็มเลยป่ะ
โอ้เสียดายกบกบหลายแง่ จะหาบ่พอหาพอสองไงยัง
ข้ามฝากหรือบ่ ดินเพิ่นบ่เป็นตาไง
สิหาเบิ่งให้พอว่าเพิ่นมีไงอยู่ไสถ้าพอคือสิคักอยู่ ห้อยหลายแห่ง
เบิ่งสองตัว ซ้ำกันเลยไอ้
สำคัญรุ่นเดียว เอาเสาเดือนพอแล้วครับผม ต้มใดนี่คือสิหลายคักไปกบห้อยออกหลายหลาย
เกี่ยวขูดคลวกคลวกคลวกถือกเลยนะ นี่
โอ้
ตัวงามตัวงาม
งามตัวละ
นั่น
เอา
นี
นี่
่
กำลังงาม
อ้าวตรงนี้ สอง ก็มีสอง
ฮะ
ก็มีสอง
อ้าว แม่นบ่
แม่นบ่แม่นไม่แม่นแม่นก็มีสอง
แม่นก็มีสองโถ
เอ้า
ไงคูตัวนั้นน่ะ
อะเคยกำลังเคยเห็น
ไงคู
ก็เลยว่าอีหยังมันคือมีหนามหลายแท้ก็มีสอง
โอ้ มีสองอีหลี
เอาอีดีได้พี่น้องนี่
ไงคู
อีดีได้จ้านี่ก็
นี่ ไงคูไงคู ไงคู
ก็ หากบมากันตั้งแต่พออยู่ไกลกันอยู่นี่เนาะไอ้เนาะ
ไก่กันเอิ้นไงคู
กุ้ยนี่คือไงครูของแท้เด้อค่ะ
น่าสิเป็นกบเฒ่าเนาะ กบเฒ่าไงคูนี่สุดยอดเลยเด้
รุ่นเดียวกันหลายแบบนี้แสดงว่ามีอีก
เอา ได้สีแต้มแล้ว
<laughs> อยากหัวจะของเด้
ใครแต่มีลมแน่เนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
เริ่มมีลมมาแน่ล่ะ
เป็นลม ก็สิพอกบกับเป็นลม
ฮ้อนแฮง
อ้าวหมานเสย
แต่ไงคู
ไงครู
ในไงคูแต่อยากหน่อยไปหน่อยเนาะมันไงขีกเลยบ่หามึง
จ้ะ อีกมั้งน่ะ จะเดินอย่างนี้แต่คุก
หาไปอีกบ่ไงขีกบ่
อยู่อีกต้นหนึ่งจ้ะเนาะ
ห้อยกบออกหลายหลายแต่ไปไทยพี่น้องเบิ่งห้อยอุ้ย มีแต่ห้อยยังไง
ตรงมือเดี๋ยวเนาะ อ้าวไอ้พวกมันคือยุงฉันวะกู
ยังไง
เอ๊ะ
ไงคู
ก็เกิด
ไงอยู่หมองเดียวกันแต่ว่าแยกคนละฝั่งซื่อ
มันหลายขออีกแน่
พอแล้วครับผม
เกี่ยวโจะถือครุกปะนึง ตัวงามได้อ้าย
โอ้วันทุลุอยู่
นั่น
มันทุลุอยู่แต่ละ
<laughs> เดี๋ยวเอาบ่ได้ โอ้ย
จักเลย โอ้เหลืองอีกเลย
จู
โอ้ ตาเนาะ
ไม่ลุ้นด้วยกันหมด มือนี่ อะไรโตแล้วนี่
กันในกบยักษ์ได้มั้ย
ยังจ้ะ ในปนหนึ่ง
ได้ออมหนึ่งแล้ว
ในออมหนึ่ง หาตัวลุ้นด้วยกันหมดเลย
เอาพี่น้องพอง่ายสมบูรณ์แบบครับผม
อย่างงามเลย
นี่
ให้เดินตบเลย
งามแห้งเนาะ
ตบเลยไอเด้อ
ตัวเบ้ย เสียงบูดังดินหนุ่ม
บ่ดังดินหนุ่ม ไห เปิดที่น้อยๆเด้อค่ะ
เพิ่นกระไถหน้าน้ำกลางๆด้วยครับผม
มีฟังพี่ไอ้อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วบอก
เห็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวบวยเขียดเด้อค่ะ
บางแดดเนี่ย
อนุญาต ขออนุญาตเขียดพี่อายไปพุ่นเลยเดี๋ยวเดินบังแดดมานะ ตัวกระคุบเลยเด้ออ้าย
ตัวงามตัวงาม
งามบ่
งามอยู่
งาม
เห็นมัน เอา ยาหุ่นคุบใช่ไหม หุ่นนะลงน้ำบักลายเลยบาทเนี่ย หาพอวันละเสาเลือดบาทเนี่ย กบตัวลงน้ำน้ำบักลายเลย เสร็จ <laughs> น้ำลายน้ำ <laughs> มาสุดท้ายรูปหน้าปกงามๆแน่กบตัวลงน้ำจ้อยพี่น้อง น้ำลายน้ำ เสียจ้อย บ่ได้ดอกเสาเดือนน้ำลายแห้งโพดนะ นานว่าละตัว เสาเดือนหาหาพอเสาเดือน บ่ได้จ้อยพี่น้อง อุ้ยไงมางามเลย
นี่มาหอปี
เสาเดือน ขอยังไงนิ้วแล้วนี่ดี
ให้ อายอยู่บัดนี้เอานี่
นี่ แก่ตัวเลยรอบนี้ บ่แม่นกันหน้าเด้อสะรอบนี้
อู้
นี่อุ้ยไงงามเนาะ
ไงล่ะ
นี่แหละ นี่แหละ
อุ้ยอีหยังล่ะปัก ไงล่ะ
ไอ้กบเลยเฮ้ยเห็นบ่เหลืองอี
โอ้ย กบอีหยังจึงเป็นจังซั่น
เหลืองอีหุยเลย
มื่นตาแล้ว
อู้หู
นี่นั่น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 จะเลยเนาะ
จับเลยจับเลยจับเลย
ยีบ
นี่บ่แม่นเงินหน้าที่สะบาท นี่ตัวงาม
นี่
เฮ้อเป็นจังไดล่ะสาวเดือน เกือบแม่น บ่ได้ไล่คุบอีกเด้อ
ไงยังไงไง
ใหม่ๆเลย น้ำกำลังแห้ง
โอ้ยมันจะได้
บ่ได้ตัวหนึ่งตัวน้ำ
<laughs> นี่จ้ะ
กว่าสิเปิดกว่าสิจกได้เนาะ
แม่นค่ะมันต้องใหญ่ๆเนาะ
เอาหาอีกสาวเดือนตรงนี้แหละ
มันจังสิตกบ่ได้ บ่ได้ถุงมือมาลืม
อุ้ยง่ายงามครับพี่น้องนี่ครับผม
นี่ไก่ๆกันเอง
ให้เสาเดือนค่อยๆเปิดให้เบิ่งเด้อคูรูเลย
ป๋า นี่ไก่ๆกันเลย โอ้คือสิ
ไงแห้งเด้อนี่คิดว่านี่
งามเนาะ
ไงคูรูเลยครับผมนี่ครับผมไงกบเด้อพี่น้อง
นี่ปูดไงเพิ่นเด้อค่ะนี่เนาะ
ครับวิธีสังเกตเนาะ คูรูเลย
ไหนตบเนี่ยพอมีแห้ง บ่ได้ตบ
เอา
หนึ่ง
จัดไป
หนึ่ง ยื้ออื้ออื้อ
เสียงไม่ดังกึกก้อง
<laughs> เฮาแม่นสิโผล่อยู่ตรงนี้ล่ะบ่
แม่นน่าสิไงบริคนใดหรอกนี่
เตรี ยมพร้อม
เปิดเท่าเลื่อนมานี่รอลุ้นนี่กันแหละครับผม อู้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวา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 ยตีตบถือกบแม่นบ่อ้าย
เห็นตัว อู้แม่นคือคักเอาค่อยๆเปิด
ป๊าด้
อู เห็นตัวหัว
งาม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 
ยักบ่ยักบ่
งาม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 ้
อู บ่ธรรมดาเด้อครับผม
โว้ย ไงเต็มไงอลูด
อู้
นี่จ้ะ เดี๋ยวมันนี่ออกนิดจังหน่อยอ่ะเอา สวยงามยังคือลายๆเอา
เดือน
ยังขึ้นมาเต็มไงเอาหลุด
จับเลยเดือนจับเลย
ว้าว
โดดแท้ๆช่วงนี้
บ่โดด นี่
ตัวใหญ่เสย นี่
อิหยังจังมาอยู่ โอ้ คนขึ้นมาเทิงหน่อยเนาะ
แม่นขึ้นมาเทิง ขึ้นมาข้างล่าง มีบ่นะ มีบ่
บ่มี
บ่แม่น ว่าแต่กบ
แม่น
ย่า มันบ่
ไงล่ะ นั่น
นี่
โอนโตนขึ้นทันที
โอนโตนแล้วซะเดือน <laughs> จักอิหยังโอนโตน
เอาถุงหนัก
บ่ถุง
ถุงหนักโอนโตน
มาแล้วซะเดือนหาอีกบาดนี่
ให้เกี่ยวข่อย
มองเดียวเองไกลๆกันดิ